สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับวิธีการในการเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจ รถ Honda AIRBLADE นะครับ รถคันนี้เป็นรถของลูกศิษย์ครูนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เอารถมาเปลี่ยนประเก็นฝาครอบวาล์ว แล้วก็ได้ตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์วไปที่ครูทำคลิปลงไปแล้วนะครับ นักศึกษาเขารู้แล้วว่ารถของเขาเนี่ยสวิตช์กุญแจเขามีปัญหาคือเปิดไปที่ตำแหน่งออนเนี่ยแล้วมันดึงตัวลูกกุญแจออกมาได้ นะเขาก็เลยวานให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปเช็คราคาอะไหล่ที่ศูนย์นะครับราคาเต็มก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท นะครับ แล้วก็พอเช็คราคามาเสร็จก็ ลูกศิษย์ครูเขาบอกว่าโอเคราคานี้เขายอมรับได้ก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยสั่ง พอสั่งมาได้เสร็จก็พี่ปุ้ยไปรับอะไรเมื่อวันวันวันพฤหัสที่ห้าธันวานะครับวันนี้วันที่ศุกร์ธันวาลูกศิษย์ก็ขับรถมาเปลี่ยนนะฮะ ขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับอ้าวเดี๋ยวให้วีละพาดบอกนะครับมีอะไรบ้างครับ ต้องรื้ออะไรบ้างครับ
หรือชุดชุดข้างหน้า
อ่า
ชุดนี้
อ่า
แล้วก็ชุดครอบตรงนี้ครับ
อ่าหรือชุดสีหรือคอนโซลใช่ไหมครับ U-box ต้องถอดไหม
ใช่ครับ ถอดครับ
U-box ต้องถอด
แล้วก็ปลดสายสลิง
อ่า
ล็อกเบาะ
ใช่
แล้วก็สายสลิงล็อกฝาถังน้ำมัน
อ่านะครับพอเรารื้อเปลือกหรือชุดสีออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปลายสายที่มาเปิดเบาะออก เปิดถอดนะครับปลายสายที่มาอะไรครับ เปิดฝาถังนะเปิดออกนะครับปลดออก
ฝาถังน้ำมันครับ
พอปลดตรงนั้นออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราถึงจะมาทำการปลด ตรงต้นขั้วตรงนี้ นะครับ ทีนี้คือครูก็ถือโอกาสนี้สอนนักศึกษาครูไปว่า เวลาเราจะปลดสองสายเนี่ยนะครับเผื่อบางทีเราปลดไปแล้วเนี่ยเกิดมีใครมายุ่งหรือว่าเรามีภารกิจอย่างอื่นเนี่ย สายมันอาจจะสลับกันใส่ผิดแล้วมันเสียเวลานะครับก็ให้ทำ mark ไว้ T อันนี้คือ top เส้นบนนะครับ L อันนี้คือ low สายเส้นล่างนะครับ พอปลดปลายทางสองเส้นนั้นเสร็จเรียบร้อยไอ้สองเส้นนี้ปลดง่ายนะครับคือเราก็ดึงไอ้ตรงตัวล็อกตุ่มเหลืองๆลง แล้วก็ปลด ไอ้เส้นบนก็ทำไมครับดันขึ้นแล้วก็ปลด นะ พอปลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะ เราก็จะได้ตัวเก่าออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อ้าวตัวเก่าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่นะครับอันนี้คือตัวเปิดเบาะกับเปิดฝาถังตัวเก่านี่นะครับจะได้มาประมาณนี้ นะฮะ มันจะใช้วิธีกดโยกไปโยกมาอย่างนี้ เนี่ย นะครับก็ปลดออกมาพอปลดออกมาเสร็จก็คือก็เอาตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปตามนี้ นี่นะ ทีนี้พอใส่ตัวนี้เข้าไปได้ตามนี้เสร็จนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวตัวนี้นะตัวแม่นะครับอ่าเปลี่ยนแค่ตัวนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่
เราก็มาใส่ปลายสายเนี่ยกลับเข้าไปปลายสายเปิดถัง กับปลายสายเปิดเบาะอ้าว
ก็ เปิดเบาะ
ครูจะให้นักศึกษาสมมุติว่าตอนนี้เราล็อกเบาะ อ่า อ้าวทีนี้เราก็กดปุ่ม อ่าเห็นไหมอ้าวอีกทีนึง ข้างๆเนี่ยกดข้างๆเออเดี๋ยวมันลงไปขัด อ่าสมมตินี่คือเราล็อกเบาะแล้วนะครับอ่าทีนี้เรากดที่เขียนว่า seat seat S E A T seat แปลว่าเบาะไม่ใช่ seat แปลว่าเสียวนะครับน่ะ seat นี่ S E A T seat อ่ะอีกเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้เราล็อกเบาะล็อกเบาะแล้วนะ เอามือเอามือดันก็ได้มั้งเอา เดี๋ยวดันข้างหลังมันเนี่ย อ่า อ่า ตอนนี้เราล็อกเบาะแล้วนะครับอ่าทีนี้เรากดปุ่มซีท โอเคนะปกติอ่ะทีนี้ถังน้ำมัน อ้าว ล็อก อ่ากดเปิดน่ะเห็นไหมครับล็อก กดเปิดอ้าวเปิดฝาด้วยโอเคนะ พอสองจุดตรงนี้ผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตัว ตัวแม่มันเนี่ย นะครับตัวแม่กุญแจเนี่ย เนื่องจากเราไม่มีไขควงออฟเซ็ตหรือไขควงพิเศษนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนตัวแม่มันเนี่ยคือจะต้องถอดน็อตยึดแผงคอตัวนี้ออก มันจะทำคล้ายๆกับการเปลี่ยนลูกปืนคอนะครับพอเราถอดน็อตตัวนี้ออกเสร็จปั๊บเดี๋ยวให้หายางยืดหรือสายมาทำไมครับมาคล้องมาพันแล้วก็เดี๋ยวครูจะแขวนไปกับไอเนี่ยนะครับ ไอตัว เหล็กกันสาดตรงเนี้ย พอเราแขวนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดึงน็อตตัวนี้ออกไปนะครับ ไอ้ยางยืดมันก็จะทำไมครับ ดึงพอมันดึงขึ้นไปเนี่ยไอ้แผงคอตรงเนี้ยเนี่ย มันจะถูกดึงขึ้นไปด้วยพื้นที่ตรงนี้มันจะเปิดโล่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำการคลายน็อตยึดตัวแม่กุญแจสองตัว ส่วนไอ้ตัว ม่านเนี่ย ไอ้ตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยนะครับ อันนี้เราสามารถถอดได้เลยใช่ไหมครับโดยที่ไม่ต้องไปถอดไอ้ตัวแผงคอเพราะว่า มันมีสกรูยึดอยู่ในพื้นที่ที่มันเปิดโล่งนะครับ อ่ะชุดใหญ่นี่คือมันจะมีมาทั้งหมดเลยนะครับในราคาเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เออนะฮะ เอนะ เดี๋ยวถึงตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับการซื้ออะไหล่นะครับที่ดูแล้วเนี่ยมันเป็นอะไหล่ที่ มันไม่น่าจะมีคุณภาพเลยนะครับ อ่าบ่ายวันศุกร์ที่หกเนี่ยนะครับในขณะที่ครูกับลูกศิษย์เนี่ยกำลังช่วยกันเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจ Honda AIRBLADE อยู่เนี่ย ก็เจ้าของรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i คันเนี้ยเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Honda Phantom สองร้อยเนี่ยแหละ ก็ขับรถมานะครับหลังจากจอดรถเสร็จก็ถือกล่องโช้คอัพที่ท่านเห็นอยู่ตรงหัวมุมด้านล่างขวามือนั่นน่ะ มานะครับครูยังแซวพี่ปุ้ยแล้วว่าเดี๋ยวพอเดินมาถึงเขาชักออกมาเนี่ยเป็นอีดาบไล่ฟันพี่ปุ้ยนะครับ ก็ปรากฏว่าที่เขาถือมาเนี่ยคือโช้คก็เลยถามว่ามีอะไรเลยครับเขาก็แจ้งว่า ซื้อโช้คมาจะให้เปลี่ยนโช้คหลังให้หน่อย ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอดูโช้คก่อนละกันนะครับ นะฮะ พอเขาส่งกล่องโช้คมาให้ครูครูก็แกะไอตัว bubble เนี่ยนะครับไอพัดซองพลาสติกที่มันบีบแล้วมันดังป๊อแปะป๊อแปะเนี่ยนะครับ แกะออกมาเสร็จแล้วครูก็บอกเลยว่าเปลี่ยนไปไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็รั่วครับ นะเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าตรงตรงเนี้ย ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ครูพยายามจะดูนะท่านสังเกตนะครับว่าที่แกนโช้คเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนตามดเนี่ยมันเป็นเหมือนเหล็ก มันเป็นเหมือนเหล็กเส้นก่อสร้างอ่ะมันไม่ได้เรียบมันไม่ได้เงาเลยนะครับเนี่ย อ่าครูก็ให้คุณศักดิ์ให้ลูกศิษย์หลายๆคนดูแล้วเนี่ย เนี่ยท่านดูเลยนะทั้งสองต้นอันนี้คือของใหม่นะ นี่คือสภาพเขาบอกซื้อโช้คมานี่คือของใหม่นะครับแต่ว่าทางญาติเขาเป็นคนซื้อมาให้เนี่ย นะฮะ คือครูดูแล้วมันเหมือนโช้คบิวอะนะครับเนี่ยแกนมันเสียแล้วนะครับเนี่ย อ่ะครูเข้าไปใกล้ๆนะท่านเห็นไหมครับว่าแกนมันไม่ได้เงาเลยนะ เนี่ยมันเป็นเส้นๆเส้นๆเนี่ยเหมือนเหล็กเหมือนเหล็กก่อสร้างแล้วทิ้งตากฝนเอาไว้เนี่ยแล้วก็เอามาทำเป็น แกนโช้ค เปลี่ยนไปนะครับเอาให้เต็มที่ให้เดือนหนึ่งคือครูยืนยันเลยว่ารั่ว เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เวลาเขาเอาอะไรมาให้เราเปลี่ยนเนี่ยแล้วเราไม่ตรวจสอบไม่ดูอะไรเลยนะครับหรือว่าเราไปซื้อมาเนี่ยเราซื้อของถูกๆอย่างเงี้ย แล้วเอามาเปลี่ยนให้กับชาวบ้านหรือให้กับลูกค้าเนี่ย พอเขาไปใช้งานได้หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนแล้วมันรั่วเขาก็จะต้องโทษเรานะครับว่าเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมารั่วอีกละ แต่ในกรณีนี้คือเขาซื้อมาเองนะครับเขาซื้อมาเอง ครูดูแล้วครูบอกว่าอย่าเปลี่ยนเลยครับเสียเวลาครับถ้าไปร้านก็เสียค่าแรงครับ ขี่แป๊บเดียวก็รั่ว ถ้าถ้าจะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวครูพาไปดูรถคุณศักดิ์นะครับสักครู่
เพราะว่าอันนี้พอมันตกไข่มันจะดึงไม่ออกต้องต้องติดแล้วถึงจะดึงได้
อ่าเนี่ย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยรถของคุณศักดิ์เนี่ยให้พี่ปุ้ยไปซื้อมาให้เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ไม่ได้เชียร์ไม่ได้มีอะไรนะส่วนได้ส่วนเสียนะครับอย่างเงี้ย วาย เอส เอส Hummer เนี่ยท่านดูแกนนะครับ เห็นไหมแกนมันเงาชุบโครเมียมมาเงาเรียบเลย แกนใหญ่สปริงใหญ่แถมทำไมครับปรับ ความแข็งอ่อนของสปริงได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะปรับความแข็งอ่อนสปริงได้ห้าระดับ เออถ้าอย่างเงี้ย นะคู่หนึ่งก็แค่พันกว่าบาท นะแต่อย่างที่เจ้าของเขาซื้อมาอย่างนั้นนะ อย่างที่ครูอธิบายไปนะครับใส่ไปแป๊บเดียวก็รั่ว นะถ้าไปร้านก็คือเสียค่าแรงเปล่าๆแล้วก็ได้โช้ครั่วๆไปขี่ใช้งานนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับเวลาซื้ออะไรดูด้วยนะครับบางทีของถูกมันก็ไม่มีคุณภาพจริงๆนะถ้าอย่างนี้พันกว่าบาทก็ใช้ไปนะครับอย่างนี้โอเคกว่านะครับ ส่วน AIRBLADE เรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวครูพาไปดูต่อเลยนะครับ AIRBLADE นะครับตอนนี้ก็ใส่ตัว
อย่าเพิ่งใส่
แม่กุญแจ
ต้องใส่อยู่
ม่านชัตเตอร์นะครับ
ใส่อยู่
แล้วกำชับเลยนะครับว่าเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับจะต้องใส่น็อตยึดตัวแม่กับตัวม่านให้แน่นนะ เพราะว่าขี่ๆไปแล้วสกรูหรือน็อตเนี่ยมันคลายนะครับแล้วตัวกุญแจมันจะขยับ
รู้แต่ขาอ่ะช่างมาเดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยน
ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าถ้าในกรณีอัธโจทำไปเลยครับถ้าในกรณีไปจ้างไปจ้างช่างเขาเปลี่ยนเนี่ย ค่าแรงนี่คือครูว่าต้องมีสองร้อยนะครับสองร้อยขึ้น
เกือบเกือบสองพันละรวมเปลี่ยน
อ่าเพราะว่า มันรื้อเปลือกใช่ป่ะครับรื้อเปลือกค่อนข้างเยอะต้อง ยกแฮนด์คล้ายๆกับการเปลี่ยนลูกปืนคอ แล้วก็อย่างที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือทำไมครับ ปลด ตัวเปิดเบาะหลัง
ปลดฝา ตะลิง
อ่า
กับ
ปลดตัวเปิดฝา
ฝาถังน้ำมัน
อ่าฝาถังเนี่ยนะครับแล้วต้องมาปลดตัวม่านตัวอะไรตรงนี้ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็อย่างที่พยายามจะสื่อสารว่าอย่าเพิ่งรีบประกอบ
เทสก่อน
อ่าเทสให้เรียบร้อยก่อนว่ามันผ่านนะครับ
ขึ้นคล่อม ขึ้นคล่อม ติดเครื่อง
อ่า
ลองติดดูไม่ค้าง ลองติดดู ไม่ค้าง
อ่า โอเคนะเพราะว่าเรามีการขยับแผงคอข้างบนแฮนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกิดสายมันเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า
ถอย
โอเคนะ
โอเคครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ